ต่อเนื่องกันที่เรื่องนี้นะคะตำรวจ 14 สน.รวมทั้งวิทยาลัยอาชีวะ 3 สถาบัน ร่วมประชุมหารือในการแก้ปัญหาเด็กช่างตีกัน พร้อมกับชูมีนบุรีโมเดลค่ะ พลตำรวจตรีชรินทร์ โกพัฒน์ตารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับหัวหน้าสถานีตำรวจนครบาล 14 โรงพักในพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับผู้บริหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาอีก 3 สถาบันได้ร่วมประชุมหาข้อสรุปแก้ไขปัญหากลุ่มเด็กอาชีวะที่ทะเลาะวิวาทจึงนำแนวทางมีนบุรีโมเดลมาใช้เพราะว่ากองบังคับการตำรวจนครบาล 3 เคยใช้โมเดลนี้ทำมาแล้วและก็ได้ผลด้วยช่วยลดปัญหาการทะเลาะวิวาทการลดลงลดความขัดแย้งนักเรียนนักศึกษาต่างสถาบันโดยตั้งเป้าแก้ไขปัญหาภายในกรอบระยะเวลา 1 เดือน นอกจากนี้ยังเตรียมพร้อมรับกระแสภาพยนตร์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กช่างดังที่เป็นชื่อดังนะคะภาคที่ 2 ที่จะเข้าฉายวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้วางมาตรการป้องกันเหตุลักษณะการเลียนแบบหรือว่าใช้ความรุนแรงแต่จากผลสำรวจภาพยนตร์ดังกล่าวในภาคแรกที่ฉายไม่พบปัญหาการทะเลาะวิวาทระหว่างสถาบันมากขึ้น
เราก็จะใช้โมเดลนี้นะครับ ให้ทางบก.อื่นหรือสน.ที่มีนักเรียนนักศึกษา เป็นผู้ขัดแย้งเนี่ยนะครับใช้โมเดลนี้นะครับ ซึ่งต้องดำเนินการหลายๆฝ่ายนะครับ ตั้งแต่ผู้บริหารของ กระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษา อาชีวะ ต่างๆเนี่ยมาเป็นเข้ามามีบทบาทอย่างสูงนะครับต้องใช้คำนี้ ในการที่จะขับเคลื่อน ในลักษณะของมีนบุรีโมเดลให้ได้ผล
ด้านนายทวีศักดิ์คิ้วทองผอ.ศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาอดีตผอ.วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีเผยว่าปัจจุบันในพื้นที่ไม่มีคู่ขัดแย้งระหว่างสถาบันแล้วโดยสมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าครูอาจารย์และสหวิชาชีพที่เป็นฝ่ายดูแลความปลอดภัยมีการติดตามดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคลและมีการคัดกรองตั้งแต่กระบวนการรับนักศึกษาคุณสมบัติตามระเบียบของกระทรวงศึกษาทั้งระดับปวช ปวส และปริญญาตรีแล้วก็มีการสัมภาษณ์เด็กรวมทั้งสัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วยเพื่อให้ทราบถึงคุณสมบัติความมุ่งมั่นในการตั้งใจเรียนและเมื่อเข้าเรียนแล้วก็จะมีระบบการเรียนการสอนติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดไปเยี่ยมที่บ้านมีระบบสแกนใบหน้าสแกนนิ้วมือและมีการรายงานในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนอกจากนี้ยังมีระบบติดตามดูแลร่วมกับผู้ปกครองตลอดนอกจากนี้นะคะยังบอกว่ามีการประชุมผู้ปกครองทุกภาคการศึกษาด้วย